บางซื่อสู่อนาคตเปิดแผนสถานีขนส่งใหม่ พลิกโฉมศูนย์กลางคมนาคม รายละเอียดของโครงการ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการการก่อสร้างสถานีขนส่งแห่งใหม่ รวมสถานีขนส่งหลัก สาม แห่ง ครบในที่เดียว งบลงทุน สามจุดเจ็ด พันล้านบาท รองรับการเดินทางแบบไร้รอยต่อนะครับ รายละเอียดของโครงการเป็นอย่างไรบ้าง จะก่อสร้างเมื่อไหร่ คืบหน้าถึงไหนแล้ว ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ เปิดแบบก่อสร้างสถานีขนส่งแห่งใหม่ รวมรายละเอียดของโครงการ รวมสถานีขนส่งหลัก สาม แห่งครบในที่เดียว งบลงทุนกว่า สามจุดเจ็ด พันล้านบาท รองรับการเดินทางไร้รอยต่อระบบรถไฟและรถไฟฟ้า ขอขอบคุณข่าวสารโพสต์ทูเดย์ด้วยนะครับ รัฐบาลไทยเดินหน้าผลักดันโครงการพัฒนาสถานีขนส่งแห่งใหม่ ใกล้กับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือที่เราเรียกกันว่าสถานีกลางบางซื่อ ด้วยงบประมาณลงทุน สามจุดเจ็ด พันล้านบาท ตั้งเป้าปรับโฉมพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ ให้กลายเป็นศูนย์กลางระบบขนส่งมวลชน และไลฟ์สไตล์ commercial ด้วยแนวคิดการรวมสถานีขนส่งหลัก สาม แห่งให้มาอยู่ที่เดียวกัน คือสถานีขนส่งสายใต้ สถานีขนส่งเอกมัย สถานีขนส่งหมอชิตสอง เพื่อรองรับการเดินทางเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อกับระบบรถไฟและรถไฟฟ้าหลายสาย หลังจากที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ประกาศนโยบาย มอบหมายให้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจร ไปดำเนินการพิจารณาและศึกษาแนวทางการย้ายสถานีขนส่งหมอชิตสอง สถานีเอกมัย และสถานีขนส่งสายใต้ ภายใต้การรับผิดชอบของบริษัทขนส่งจำกัด ไปยังสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เพื่อให้การย้ายสถานีขนส่งนี้อำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนผู้ใช้บริการ และนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ ชาวไทย สามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะด้วยรถไฟ รวมถึงรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีน้ำเงิน ที่สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีอื่นๆ สอดรับนโยบายการเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนแบบไร้รอยต่อนะครับท่านผู้ชม โครงสร้างรูปแบบการพัฒนาในพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ ในคอนเซปต์ไลฟ์สไตล์ commercial อาคารหลักจะเป็นอาคารสูง สิบสาม ชั้น แบ่งพื้นที่การใช้งานอย่างเป็นระบบได้แก่ บี สาม ลานจอดรถ บี สอง ศูนย์อาหาร บี หนึ่ง ร้านอาหารและร้านสะดวกซื้อ หนึ่ง เอฟ ร้านอาหารและพื้นที่จัดอีเวนต์ สอง เอฟ เป็นโซนแฟชั่นและเครื่องประดับ พร้อมจุดจอดรถโดยสารด้านนอก สาม เอฟ โซนรองเท้า โซนกระเป๋า และเครื่องสำอางจากธรรมชาติ พร้อมจุดจอดรถด้านนอก สี่ เอฟ แฟชั่นแอนด์คัลเจอร์พาร์ค ห้า เอฟ โซนไลฟ์สไตล์ หก เอฟ ป๊อปคัลเจอร์ เจ็ด เอฟ สินค้าแฟชั่นชายหญิง แปด เอฟ พื้นที่จัดงานศิลปะและวัฒนธรรม เก้า เอฟ ถึง สิบ เอฟ ร้านอาหารนะครับท่านผู้ชม สำหรับพื้นที่โดยสารจะมีการแยกชั้นตามเส้นทางการเดินทางอย่างชัดเจนคือ ชั้นสำหรับผู้โดยสารเดินทางภาคเหนือ ชั้นสำหรับผู้โดยสารเดินทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชั้นสำหรับผู้โดยสารเดินทางภาคใต้และภาคตะวันตก ชั้นสำหรับผู้โดยสารเดินทางภาคตะวันออกและปริมณฑล นอกจากนี้ ชั้นใต้ดินจะรองรับรถเมล์และรถแท็กซี่ เพื่อความสะดวกในการรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับ แรงบันดาลใจจากสถานีฮากาตะ ประเทศญี่ปุ่น โครงการนี้ได้นำแนวคิดจากสถานีฮากาตะ เมืองฟุกุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นต้นแบบการออกแบบสถานีโดยสารแบบอาคารสูง ที่ผ่านระบบขนส่งกับศูนย์การค้า และบริการให้อย่างลงตัว โดยผู้โดยสารสามารถเข้าถึงบริการต่างๆได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม แหล่งช้อปปิ้ง หรือพื้นที่พักคอย ทำให้การเดินทางไม่เพียงแค่สะดวกขึ้น แต่ยังเพิ่มประสบการณ์การเดินทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ นายปัญญาชูพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจรกล่าวว่า ขณะนี้ สนข.ได้กำหนดแนวคิดรูปแบบการพัฒนาเบื้องต้น คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือน และในระหว่างนี้ สนข.จะเสนอขอตั้งงบประมาณเพื่อจ้างที่ปรึกษามาทำการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการพร้อมออกแบบเบื้องต้น ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาศึกษาอย่างน้อย สิบสอง เดือน หรือภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ทั้งนี้โครงการนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบขนส่งมวลชนไทย เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยลดการแออัดของสถานีเดิม แต่ยังเพิ่มศักยภาพของสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ในฐานะศูนย์กลางการเดินทางระดับภูมิภาคด้วยนะครับ ด้านเศรษฐกิจ โครงการนี้จะกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจในพื้นที่โดยรอบ โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีก ร้านอาหาร และการบริการต่างๆ ซึ่งคาดว่าจะสร้างงานและรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ด้านการเดินทาง การเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าสายสีแดง สีน้ำเงิน สีม่วง และระบบรถไฟไทย จะช่วยลดเวลาในการเดินทางข้ามภูมิภาค และดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้เดินทางเข้ามากรุงเทพได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยการส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้น คาดว่าจะช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ลดปัญหาการจราจร และปัญหามลพิษทางอากาศในกรุงเทพด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญบางฝ่ายกังวล เรื่องความหนาแน่นของการจราจรรอบสถานี และการบริหารจัดการพื้นที่เชิงพาณิชย์ จะสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ผลการศึกษาเบื้องต้นยังประเมินด้วยว่าการพัฒนาสถานีขนส่งแห่งใหม่ จะใช้วงเงินงบประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แบ่งเป็น สถานีขนส่งผู้โดยสาร วงเงินลงทุน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ไลฟ์สไตล์คอมเมอร์เชียล วงเงินลงทุน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท รีสเทอเรนต์แอนด์ฟู้ดฮอลล์ วงเงินลงทุน สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท บทสรุป โครงการสถานีขนส่งแห่งใหม่ ใกล้สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ถือเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ด้วยแนวคิดผสมผสานระหว่างสถานีขนส่งกับศูนย์การค้า และพื้นที่เชิงพาณิชย์ จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ให้กับประเทศไทยด้วยนะครับ หากโครงการนี้สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรุงเทพอาจก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการเดินทาง และโลจิสติกส์ระดับภูมิภาคได้ในอนาคตอันใกล้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการสร้างแลนด์มาร์คหรือสร้างสถานีขนส่งแห่งใหม่นะครับ ด้วยการรวมสถานีขนส่ง อันเก่าแก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีขนส่งสายใต้ สถานีขนส่งเอกมัย และสถานีขนส่งหมอชิตสองนะครับ ให้อยู่ใกล้กับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือบางซื่อนะครับ เป็นสถานีขนส่งแห่งใหม่ที่จะก่อสร้าง สิบสาม ชั้นนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะมีร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อร้านช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ภายในอาคาร และก็มีจุดจำหน่ายตั๋วในการเดินทาง เชื่อมต่อระบบรถไฟไทย และรถไฟฟ้าหลากหลายสีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่เจ็ด ขอขอบคุณครับ